สวัสดีครับทุกคน พบกับผมอีกแล้วครับ Health Man วันนี้ผมจะพาทุกคนมา burn ไขมันลดน้ำหนักด้วยสามท่าคาร์ดิโอพร้อมแล้วพบท่าที่หนึ่งกันเลยครับ ท่าที่หนึ่งครับผมคือท่า burpee ครับผม ท่า burpee แบบง่ายๆก่อนนะครับ ช้าๆ แบบนี้นะครับ ได้ทั้งขาได้ทั้งลำตัวได้ทั้งแขน ช่วย burn ไขมันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นการผสมท่า ถ้าเรามองดูให้ดีนะครับ เป็นท่ากระโดดตบ เป็นท่าวิดพื้น เป็นท่า plank สามท่ารวมกันนะครับผม แล้วก็ทำต่อเนื่อง เมื่อทำชำนาญแล้วให้ปรับความเร็วขึ้น เหงื่อออกเยอะมาก ร่างกายเผาผลาญดีมาก แล้วก็กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายได้ทำงานหมดเลยครับ ท่าต่อไปเป็นท่าที่สองครับผม squat นะครับ ก็ของผมจะเพิ่มดัมเบลขึ้นมาเพื่อเพิ่มความยากขึ้น แล้วก็เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ค่อยๆย่อตัวลงนะครับผม อย่างช้าๆ แล้วก็ค่อยๆต้านขึ้นมา ยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆ เน้นนะครับผม เน้นไปที่ช่วงขาต้นขาของเราขาของเรา แขนของเราก็ได้ทำงานด้วยเมื่อเราถือดัมเบล หลังต้องตรงครับผม ท่านี้ก็ burn ไขมันได้ดีเหมือนกันครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ายากก็ไม่ต้องถือดัมเบลก่อนนะครับผม ให้ squat ลงด้วยตัวเปล่าๆก่อนนะครับ ต่อไปท่าที่สามนะครับ ท่าคาร์ดิโอสุดท้ายนะครับ ก็คือกระโดดเชือกครับผม เผาผลาญไขมันได้ดี burn ไขมันได้ดี และเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับ เรากระโดดเชือกให้เริ่มจากกระโดดช้าๆก่อน แล้วก็ค่อยปรับความเร็วขึ้นนะครับ เมื่อเราชำนาญแล้ว โฟกัสไปที่ปลายเท้าของเรา แขนของเราต้องพร้อมเพรียงกันซ้ายขวา ท่านี้จะออกเหงื่อเยอะมาก การหายใจดีขึ้น ระบบเลือดก็ไหลเวียนดีขึ้นนะครับ เมื่อเราเหนื่อยเราก็พักนะครับ รู้ไหมครับ ถ้าหากเรากระโดดเชือกหนึ่งชั่วโมง ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ของเราไปได้ หนึ่งพันสามร้อย แคลอรี่เลยนะครับผม แค่กระโดดเชือกอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกระโดดเชือกกันด้วยนะครับ ใครอยากลดน้ำหนัก อยากดูแลสุขภาพแนะนำเลยนะครับผม สำหรับผม Health Man ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ